สวัสดีครับ กลับมาเจอกันเช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิมเลยเนาะ ในเรื่องมื้อนี้จะขอพูดถึงเรื่องมวยประเทศเพื่อนบ้าน ขออนุญาตพูดกันเนาะ จะพูดถึงชื่อของมวยเนาะ กุนขโมย โอ้ย ลืมไป กุนขแม แม่นชื่อมวยกุนขแมจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆ คือกัมพูเจีย คนไทยเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าเขมรหรือว่าขแมร์ ถ้าจะเรียกถึงกุนขแมมันก็คล้ายๆคือมวยไทยเนาะ อยู่เทิงเวทีเป็นกีฬาชนิดหนึ่งหรือว่าเพื่อนบ้านของประเทศเขมร จิ จิ จิตัดออกเนาะ จะพูดถึงโบกาตอโบราณของกัมพูเจีย หรือว่ากุลโบกาตอ เป็นศิลปะมวยเขมรที่ต่อสู้กับสิงโต หรือว่าสังหารสิงโตโตบักใหญ่เปเลอเปเตอร์ ไม่น่าเชื่อถือเลยพี่น้องเอ้ย คนอย่างมนุษย์อย่างเราตัวน้อยๆ ตาดำๆ จิสู้ได้สิงโตตัว ตัวใหญ่มากขนาดนั้น คงไม่น่าเชื่อเป็นไปไม่ได้ค่ะ ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ท่านลุงแสน โปรโมทศิลปะการต่อสู้ของโบกาตอ การโปรโมทการแสดงให้ชาวโลกรับรู้ ให้ขึ้นทะเบียนยูเนสโก แต่ว่าเขาก็ขึ้นไปแล้ว ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เรื่อยมาเลยนะ ข่าวไม่หยุดไม่หย่อนจนดราม่า ทุกมื้อนี้ก็ยังดราม่าอยู่เนาะ เขมร ลาว ไทย ยังดราม่าไม่หยุดไม่หย่อนเรื่อยมา ในช่วงนี้ก็บรูเป็นพิเศษเลยเนาะ ก็ม่วนอยู่ต่างหากเรื่องหนึ่ง ด่าทางออนไลน์ เดี๋ยวนี้สงครามทางออนไลน์ ด่าโดยปากต่อปาก บ่แม่นสิเอาอาวุธหรือว่าปรมาณูมายิงทำลายล้างของประเทศนี้ประเทศนั้น อันนั้นมันยากเกินเลเวล เดี๋ยวนี้เขมรเป็นเจ้าภาพจัดงานกีฬามหกรรมซีเกม จะมีการจัดโบกาตอ ประเภทหนึ่ง แล้วก็กุนขแม เปลี่ยนมวยไทยเป็นกุนขแม ไทยยังบ่หยุดบ่หย่อนบ่ยอม ฮอดทุกมื้อนี้ ชาวเน็ตหรือว่าเน็ตไอดอลไทยหรือว่ายูทูบเบอร์ไทยก็ยังด่ามาจนฮอดเดี๋ยวนี้ มวยโบกาตอนี่ก็โผล่มาปี สองพันสี่ จนโปรโมทฮอด สองพันยี่สิบสาม นี้ เดี๋ยวนี้โด่งดังมากเลยครับ อาจารย์มวยโบกาตอ เราพูด เราสัมภาษณ์หรือว่าเราพูดถึงมวยโบกาตวร์ที่สามารถฆ่าสิงโตได้ด้วยฝีมือ ฝีมือเปล่าที่ไม่มีอาวุธคมแหลมที่ทะลุทะลวงถึงหนังสิงโตก็สามารถทำลายล้างสิงโตจนขาดลมหายใจเนอที่สุด อาจารย์สารพูดถึงสิงโตเนออาซีตะเวนออกเฉียงใต้นี่ ผมใหญ่ได้สาวเจ็ดสาวแปดปียังเพิ่งไม่เคยได้เห็นสิงโตเลย ตัวเสือก็ยังเพิ่งไม่ได้เห็น จะมีสิงโตก็คือประเทศอินเดียหรือว่าแอฟริกาหรืออเมริกา คงจะมีหลายเนาะ เนอละเนอละแวกอาซีตะเวนออกเฉียงใต้ ลาว พม่า ไทย กัมพูเชีย เวียดนาม พม่า ก็รับความเชื่อจากประเทศอินเดียทั้งนั้นอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์อินดู
ด้วย
หรือว่าพุทธจากประเทศอินเดีย มาเข้าสู่ประเทศอาซีตะเวนออกเฉียงใต้ คลิปนี้พากย์เสียงบ่ชัดบ่เจนปานใดเนาะ บ่มีไมค์เทื่อ ยามใดฮอดยอดวิวหลายๆคนติดตามหลาย มีกำลังใจสร้างช่อง YouTube จะซื้อไมโครโฟนมาใช้ เดี๋ยวนี้ยังบ่มีคนติดตามหลายปานใด เดี๋ยวนี้ก็ยังสั่งมาแล้วเนาะ ติดตามฟังนำกัน บ่อนใดบ่ชัดบ่แจ้งแล้วก็เม้นมาก็ได้ ถ้าเว้าบ่ทั่วบ่ถึงบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษมายังที่นี้ด้วยครับ พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ไม่คล่องไม่แคล่วเนาะ เพราะฉันเป็นชนเผ่าบ่แม่นลาวแท้เนาะ คือว่าชนเผ่ากะมุ หรือว่าลาวเทิง